สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของผู้บริหารหนุ่ม ชื่อของเขาคือไคล์ เฟรชมัน ซึ่งเขาหายตัวไปในคืนของฤดูหนาว ในวันก่อนวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2007 บาบาร่า เฟรชมัน เธอได้รับผลวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเธอเป็นมะเร็งเต้านม และเธอต้องการที่จะเข้ารับการผ่าตัดในอีก1สัปดาห์ คายลูกชายของเธอจึงมองหาวิธีที่จะปลอบใจแม่ของเขา เพื่อให้แม่ของเขาไม่ต้องคิดมากกับเรื่องนี้ เขาจึงตัดสินใจพาเธอไปดูการแสดงตลกของแดนซ์ค็อกที่เวทีท้องถิ่น โนแอลน้องสาวของคายและเพื่อนรักของเขาที่มีชื่อว่าแดนส์คาเนลลี่ก็ไปด้วย การแสดงตลกจบลงในเวลาประมาณ 4 ทุ่ม บาบาร่ากับลูกสาวของเธอจึงมุ่งหน้ากลับบ้าน ส่วนคายและแดนตัดสินใจที่จะออกไปพบปะเพื่อนฝูงต่อ ในคืนที่หนาวเย็นของเมืองชาร์ลอตในรัฐนอร์ทแคโรไลนา บาบาร่าได้กล่าวขอบคุณคายลูกชายของเธอที่พาเธอไปดูการแสดงตลก และเป็นค่ำคืนที่สนุกสนานอีกคืนหนึ่งของเธอ หลังจากนั้นเธอกับโนแอลก็กล่าวลาไปอย่างรีบเร่ง ในขณะที่แม่และน้องสาวของเขากำลังจะขึ้นไปในรถ คายได้บอกกับแม่ของเขาว่า เขาจะติดต่อเธออีกครั้งในวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นเขาก็เดินตามแดนเข้าไปในร้าน Buckhead Saloon ซึ่งเป็นบาร์ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองของเมืองชาร์ลอต และลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุยังน้อย คายจะแบ่งเวลาไปเที่ยวกับเพื่อน และเขาก็ได้คุยกับสาวคนหนึ่งที่เขาพบในบาร์ แต่เนื่องจากคืนนั้นไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ คนส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกันประมาณเที่ยงคืน เพราะวันรุ่งขึ้นจะต้องเข้าไปทำงาน แดนกลับบ้านในเวลาประมาณตีหนึ่ง แต่คายยังคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ และตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อ เมื่อแดนตื่นขึ้นมาในเช้าวันศุกร์เพื่อเตรียมตัวที่จะไปทำงาน เขาได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู และเขาก็เห็นว่าคายได้โทรมาหาเขา และเขาก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรสำคัญ เพราะคายไม่ได้ฝากข้อความเสียงไว้ แต่ไม่นานหลังจากนั้นแดนก็พบว่ารถของคายยังคงจอดอยู่ที่ถนนเหมือนเดิม เขาจึงรู้ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับคาย เขาจึงพยายามติดต่อคายทางโทรศัพท์ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ จากนั้นเขาก็โทรหาเพื่อนร่วมห้องของคาย และเพื่อนของเขาก็ยืนยันว่าคายไม่ได้กลับบ้านในคืนนั้น แดนมีความกังวลที่จะโทรหาพ่อแม่ของคาย เพราะมันเป็นเรื่องยากที่จะหาคำมาอธิบายให้กับพ่อแม่ของเขาได้ สำหรับการหายตัวไปของเขา เพราะแดนไม่ต้องการทำให้พวกเขาต้องเกิดความกังวลใจโดยที่ไม่จำเป็น และเขาก็ยังคิดว่าไคล์จะกลับมาหาพ่อแม่ของเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานแดนจึงตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ของไคล์ ไคล์ได้โทรหาน้องสาวของเขาเช่นกัน แต่เธอก็ไม่ได้รับสาย และไม่มีใครได้พูดคุยกับเขาตั้งแต่คืนที่ผ่านมา ไม่มีใครสามารถติดต่อเขาได้ในเช้าวันนั้น แต่ก็ยังไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก บางทีไคล์อาจจะดื่มมากเกินไป และนอนอยู่บนโซฟาของบ้านเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็เป็นได้ ทุกคนได้แต่รอว่าเขาจะมาทำงานตรงเวลาหรือไม่ แต่ก็ไม่มีวี่แววของไคล์เลย พ่อแม่ของไคล์เกิดความกังวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกตามหาไคล์ และด้วยความกลัวของครอบครัวของไคล์ว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่มากนัก เนื่องจากไคล์เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กหรือวัยรุ่น ครอบครัวของเขาจึงจ้างนักสืบเอกชน เพื่อหาเบาะแสของไคล์อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้แดนก็ยังได้สร้างเพจคนหายสำหรับไคล์บน Facebook และกระตุ้นให้เพื่อนบน Facebook ของเขาที่มีประมาณ 400 คน ช่วยกันแชร์ในการหายตัวไปของไคล์ และภายใน 2 สัปดาห์มีคนติดตามคดีการหายตัวไปของไคล์บน Facebook Page ของเขามากถึง 60,000 คน เจ้าหน้าที่สืบสวนได้เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยาน และแดนเพื่อนของไคล์ก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ตอนที่เขากำลังจะออกจากบาร์ ไคล์ยังได้พูดคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาพบในบาร์ และพวกเขาก็พากันไปเต้น แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาที่บาร์คนเดียว เธอมากับแฟนหนุ่มของเธอ และดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจที่เห็นไคล์เข้าไปเต้นอยู่กับเธอ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นและแฟนหนุ่มของเธอก็พากันออกจากบาร์ จากนั้นไม่นานไคล์ก็ออกจากบาร์ไปเช่นกัน ในคลิปจากกล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่าไคล์ออกจากบาร์เวลาประมาณ 02:20 น.และในคลิปจะเห็นว่าเขาอยู่คนเดียวในตอนนั้น เวลาประมาณ 02:19 น.เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เขาจะออกจากบาร์ ไคล์ใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาน้องสาวของเขา แต่เธอไม่ได้รับสาย และเขาก็ไม่ได้ฝากข้อความเสียงไว้ เธอจึงไม่รู้ว่าเขาโทรมาทำไม เขาอาจจะกำลังนั่งรถกลับบ้าน หลังจากที่เขาออกจากบาร์ ไคล์ได้ทิ้งเสื้อโค้ทไว้ซึ่งอุณหภูมิข้างนอกประมาณ 30 องศา แต่ในตอนนั้นเขามีอาการไม่ค่อยปกติมากนัก เขาจึงไม่ได้สนใจเรื่องอากาศ เช่นเดียวกับลูกค้าคนอื่นๆ ไคล์ได้ให้บัตรเดบิตแก่บาร์เทนเดอร์ที่บาร์ เมื่อเขาไปถึงที่บาร์และสั่งเครื่องดื่มในครั้งแรก เครื่องดื่มของเขาถูกเติมตลอดทั้งคืน ตามที่บาร์เทนเดอร์ได้เล่าว่า มันเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะลืมหยิบบัตรคืน ตอนที่จะกลับบ้าน บางคนสันนิษฐานว่าเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ และไม่รู้ว่าเขากำลังเดินไปมาโดยที่ไม่มีเสื้อโค้ทและไม่มีบัตรเดบิต บางคนคิดว่าเขารีบออกจากบาร์ไป อาจจะเป็นเพราะเขาพยายามไล่ตามหญิงสาวที่เขาเต้นด้วย นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ที่ไคล์อาจจะคิดว่าเขาจะออกไปข้างนอกเพียงไม่กี่วินาที และเขาวางแผนที่จะกลับมาเอาเสื้อโค้ทของเขา ไม่ว่าเจตนาของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อเขาเดินออกจากบาร์ แต่การพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันคือเวลา 02:30 น.ในภาพจากกล้องวงจรปิดเขาเดินคนเดียวไปตามถนนคอเรตอเวนิว ไปทางร้านขายพิซซ่าซึ่งอยู่บนถนนเดียวกับบาร์ และจากวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเพียงไม่กี่วินาที นั้นยากที่จะบอกได้ว่าอาการของเขาในตอนนั้นเป็นอย่างไร อยู่ในสภาพที่ปกติหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเดินด้วยท่าทางที่ปกติ ไม่มีสะดุดหรือว่าล้ม พนักงานของร้านขายพิซซ่าได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ไคล์ได้เข้ามาในร้านและสั่งพิซซ่าไป2ชิ้น แต่เขาไม่ได้สังเกตว่าไคล์มาคนเดียวหรือว่ามากับใครบางคน ในเวลาประมาณ 02:42 น.ไคล์ใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาร้านแบ็คเฮดซาลูน โดยที่เขาอาจจะโทรไปเพื่อขอเสื้อโค้ทและบัตรเดบิตคืน แต่ไม่มีใครรับสายเขา หลังจากนั้น 15 นาทีต่อมา ไคล์ได้โทรไปที่เบอร์สำนักงานของพ่อของเขา 4 ครั้ง เรื่องนี้เป็นที่น่าสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะไคล์รู้อยู่แล้วว่า พ่อของเขาไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศในตอนดึกอย่างแน่นอน เขาไม่ได้ฝากข้อความเสียงไว้ ดังนั้นเหตุผลที่เขาโทรหายังคงเป็นปริศนาอยู่ จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจในบันทึกการใช้โทรศัพท์ของไคล์แสดงให้เห็นว่าเขายังอยู่ในเขตตัวเมืองในขณะที่เขายังใช้โทรศัพท์ มีคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งอ้างว่าเห็นไคล์เดินอยู่บนถนนนอร์ทดาวินสันประมาณ 03:25 น.คนขับรถสังเกตว่าเขาไม่มีเสื้อโค้ทและดูเหมือนจะมีอาการไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ และถ้าหากว่าเป็นไคล์จริงๆ เขาได้เดินทางไปยังพื้นที่ที่คนในท้องถิ่นจะรู้จักกันในชื่อโนดา ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ และมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่มากมายในสถานที่แห่งนี้ ไคล์พยายามโทรหาแดนครั้งสุดท้ายเมื่อเวลาประมาณ 03:28 น.แต่เป็นการโทรได้เพียง 4 วินาที เวลา 03:29 น.เขาพยายามโทรหารูมเมทของเขา และการโทรครั้งนี้ใช้เวลาเพียง 6 วินาทีเท่านั้น เขาไม่ได้ฝากข้อความเสียงไว้ทั้งสองครั้ง และเป็นไปได้ว่าแบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเขาอาจจะใกล้หมด ณ เวลานั้น เวลาตี 4โทรศัพท์ของเขาเงียบลง ไคล์ใช้โทรศัพท์เพื่อโทรออกทั้งหมดประมาณ 8 สาย หลังจากที่เขาออกจากร้านแบ็คเฮดซาลูน และการโทรทั้งหมดของเขาเป็นการโทรจากย่านใจกลางเมืองซึ่งอยู่ใกล้กับบาร์ แต่อย่างไรก็ตามการโทรครั้งล่าสุดเกิดขึ้นใกล้กับสะพานไม้ขนาดเล็ก ที่ใช้สำหรับคนเดิน ที่มุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะที่มีชื่อว่าคอร์ดีเลีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดปาร์ตี้สำหรับการทำสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปค้นบริเวณนี้อย่างถี่ถ้วน แต่ก็ไม่พบสิ่งที่เชื่อมโยงไปยังการหายตัวไปของไคล์ วันเวลาผ่านไปโดยไร้วี่แววของไคล์ และไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับไคล์ พ่อแม่ของไคล์จึงตัดสินใจจ้าง Public Safety Dogs เพื่อดูว่าพวกเขาสามารถหาเบาะแสเกี่ยวกับไคล์ได้หรือไม่ ซึ่งองค์กรนี้ตั้งอยู่ในนอร์ทแคโรไลนา พวกเขาใช้สุนัขหลายตัวที่ได้รับการฝึกฝนเพื่อค้นหากลิ่น ไมค์ เครก ประธานกลุ่มและลินดา ดัน ผู้ดูแลสุนัขตกลงที่จะรับคดีนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ให้สุนัขดมกลิ่นของไคล์จากเสื้อโค้ทที่เขาลืมไว้ที่บาร์ ลินดาให้สุนัขล่าเนื้อของเธอที่มีชื่อว่า Triple A พยายามติดตามไคล์ โดยที่พวกเขาเริ่มจากร้านขายพิซซ่า สุนัขเริ่มดมตามเส้นทางของกลิ่น และมุ่งหน้าไปยังรางรถไฟที่อยู่ใกล้เคียง สุนัขยังคงติดตามกลิ่นของไคล์เป็นวงกว้าง แสดงว่าไคล์อาจจะเดินวนอยู่แถวนั้นเป็นเวลาหลายรอบ ลินดาผู้ดูแลสุนัขเชื่อว่า อาจจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเขาอยู่ และเขาก็อาจจะพยายามหลบหนี แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขากำลังทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่ณเวลานั้น ต่อมาลินดาได้ให้แคลลี่คนเลี้ยงแกะชาวเยอรมันของเธอ พยายามติดตามไคล์เช่นกัน โดยที่เส้นทางของแคลลี่ก็เกือบจะเหมือนกับเส้นทางของทริปเปิลเอสุนัขล่าเนื้อของเธอ เย็นวันต่อมาไมค์และลินดาก็พาสุนัขสองตัวออกไปค้นหาไคล์อีกครั้ง โดยครั้งนี้พวกเขาเริ่มต้นที่สวนสาธารณะที่มีชื่อว่าคอร์ดีเลีย และเมื่อสุนัขทั้งสองไปถึงที่นั่น พวกเขาก็ได้กลิ่นไคล์ทันที ซึ่งมันเป็นการยืนยันว่าเขาเคยอยู่ในสวนสาธารณะนี้ แต่พวกเขาไม่สามารถอยู่ในสวนสาธารณะได้นานๆ เพราะเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยมากนัก เนื่องจากไมค์เชื่อว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะอยู่ที่นั่น การค้นหาของพวกเขาดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่แวะเวียนมาที่สวนสาธารณะเป็นอย่างมาก พวกเขาได้กลับไปที่สวนสาธารณะอีกครั้งในเช้าวันต่อมา และลินดาบอกว่าสุนัขติดตามกลิ่นของไคล์ไปยังสถานที่ก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆ พวกเขาค้นหาทั่วทั้งไซต์งานอย่างถี่ถ้วนในหลายวันต่อมา แต่ก็ไม่พบสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้องกับไคล์ สถานที่ก่อสร้างนี้อยู่ไม่ไกลจากสวนสาธารณะคอร์ดีเลีย และเต็มไปด้วยกองดินขนาดใหญ่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำสุนัขตำรวจเข้ามาค้นหาไคล์ในสถานที่ก่อสร้าง และออกสำรวจพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดอีกครั้ง นอกจากสุนัขแล้วพวกเขายังใช้เรดาร์เจาะพื้นสำหรับสำรวจไปรอบๆกองดินแต่ละแห่ง แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ มีหลายข้อสันนิษฐานที่เกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับไคล์ แต่มีหลักฐานเพียงเล็กน้อยที่มีความเชื่อมโยงกับข้อสันนิษฐานนี้ พ่อแม่ของไคล์เชื่อว่าเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่คืนแรกที่เขาหายตัวไป และพวกเขาเชื่อว่าร่างของเขาอาจจะถูกทิ้งไว้ที่ไซต์งานก่อสร้าง เพียงแต่ว่าพวกเขายังหาไม่เจอเท่านั้นเอง ในการออกค้นหาไคล์มีการใช้ทั้งกำลังคนและสุนัขในการออกค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วน แต่ก็ไม่มีใครกลับมาพร้อมหลักฐานที่สามารถสรุปได้ว่าเขาอยู่ที่นั่น 3 ปีหลังจากการหายตัวไปของไคล์ ครอบครัวของเขาก็ย้ายออกจากเมืองชาร์ลอตต์ โดยพวกเขาย้ายไปอยู่ที่เมืองฮิลตันเฮดที่อยู่ในรัฐเซาท์แคโรไลนาก่อน จากนั้นจึงไปที่ฟลอริดา ซึ่งเป็นที่อยู่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในปัจจุบัน และพวกเขายังคงเชื่อว่าไคล์เสียชีวิตไปแล้ว และจะไม่มีใครพบศพของเขา แม้ว่าคดีนี้จะยังถือว่าเป็นการสืบสวนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงทำงานอยู่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่ามีใครบางคนมีข้อมูลที่จำเป็นในการไขคดีนี้ และกำลังหาทางปิดปากครอบครัวเฟลชมัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ